หลายคนก็ถามตัวธรรมดากับตัวพรีเมียมมันต่างกันยังไงพี่สมคิด ผมเลือกไม่ถูก แนะนำผมหน่อยนะครับ ถ้าพี่สมคิดแนะนำก็แนะนำให้เอาตัวพรีเมียม อ้าวแล้วมาดูกัน นะครับ เมื่อกี้ก็ทำคลิปไปแล้วตัวธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตัวพรีเมียม นะครับ ของแถมก็ได้เหมือนกัน บันไดก็ได้เหมือนกันนะครับ บันไดก็ได้เหมือนกันได้จะถามว่าได้บันไดด้วยไหม มุ้งก็มีเหมือนกัน นะครับ อันดับแรกเลยความแตกต่างตัวธรรมดากับตัวพรีเมียม ตัวธรรมดามันจะเป็นผ้าแบบยางกันน้ำ เคลือบยางกันน้ำตัวพรีเมียมเป็นจะเป็นผ้าผสมสาร water retention coating นะครับ น้ำยามันจะซึมเข้าไปในเนื้อผ้า ทำให้น้ำผ่านไม่ได้อากาศผ่านได้นะครับ ตัวนี้คือคือความแตกต่างของมันอันที่หนึ่ง อันที่สอง พื้นตัวนี้เอามาดูมาดูช่างภาพมาดูใกล้ๆ พื้นตัวนี้เราจะปูด้วยพลาสวูดนะครับ พื้นตัวนี้เราจะปูด้วยพลาสวูดนะครับ คือความแตกต่างอันดับที่สอง อันดับที่สามคือที่นอน ที่นอนตัวนี้จะหนาสี่นิ้วมันจะนุ่มกว่านะครับ มันจะนุ่มกว่าสมมติตัวธรรมดารับแรงกระแทกได้ห้าลิตรนะครับ ถ้าใครลิตรอ่อนๆก็ไม่ต้องเอาเยอะ ตัวพรีเมียมรับได้แปดเก้าลิตรนะครับ เวลาปัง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 นะครับ เข้าใจไหม <laughs> แล้วก็ตัวพรีเมียมมันก็จะมีหมอนเป่าลมแถมไปด้วยสองลูก แล้วก็ผ้าห่มนาโนหนึ่งผืน แล้วก็ power bank <coughs> power bank นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ power bank ไฟ แอล อี ดี เราจะแถมไปด้วย นะครับ power bank L ไฟ แอล อี ดี เราก็จะมีไปด้วย นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมไฟ เห็นไฟไหมครับ อ่า นี่แหละครับ ไฟ ยาวรอบเลยนะครับ ก็จะดีกว่ากัน นะครับ การโปร่งแสงก็จะดีกว่ากันนะครับการระบายอากาศได้ ระบายอากาศได้ดีกว่ากัน กันน้ำกันฝนได้เหมือนกัน ตัวธรรมดากับตัวพรีเมียม ทั้งตัวธรรมดาและตัวพรีเมียมก็จะดามเหมือนกัน ดามกัน นะครับ เราดามไปให้เลยนะครับ ป้องกันการฉีก เพื่อให้ยืดอายุการใช้งานนะครับ บางคนถามว่าพี่เต็นท์มือสองเหรอครับ ทำไมมีมาอย่างนี้ พี่สมคิดทำไปให้เผื่อไปเลย นะครับ จะได้อายุการใช้งานยาวๆนะครับ ตัวหมวกก็จะเหมือนกันนะครับ การดึง ดามตามจุดดึงต่างๆนะครับ นี่เราก็จะดามเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันจั่วด้านล่างนี่เราก็จะดามเหมือนกัน นะครับ ตามจุดดึงหมวก เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่เนื้อผ้า แล้วก็พื้นนะครับ แล้วก็ที่นอนนะครับ แล้วก็ของแถม นะครับสำหรับใครที่มี ข้อสงสัยกังวลใจอะไร ก็โทรสอบถามพี่สมคิดได้เลยนะจ๊ะที่รัก ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก นะครับ แล้วเจอกัน